เดี๋ยวน้องเพิ่มซีนโมกให้พี่หน่อยนะครับพอดีพี่อูมอูมปันสุขอยากได้ซีนโมก
พี่อุ้มสวัสดีครับพี่
หลุดหลุดปากวันไลฟ์วันไลฟ์เล่นซีนโมกได้ไหมครับ ยินดีนะฮะ
เอาเอาเลยไหมคะพอดี พอดีรีบเอาเลยไหมคะ
ใจเย็นครับ
อ๋อพอดีพอดีพี่เขารีบครับเอาเลยได้ไหม
รีบ เดี๋ยวมีงานต่อเดี๋ยวเอาเลย
พี่ก็ดูดีนะพี่ ดูกันยับเลย
ดีไหมคะพี่พี่ดีไหมคะ
โอ้โหดีได้เลย
พี่ดีไหมคะ
ต่อเลยครับต่อเลยฮะต่อเลย
ต่อเลยค่ะพี่
ยาวๆเลยครับยาวๆเลยครับ
พี่ไม่ห่วงงานบ้างเหรอ
มาครับทุกคนต่อต่อ
เขาถ่ายจบแล้วนะ
ฮะ
เขาถ่ายจบแล้ว
ทำไมไม่มีใครบอก นี่ดาราดังนะเว้ยปล่อยให้เต้นอยู่ตั้งนานไม่มีใครบอกเลย
โดะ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 
อยู่แหละ
ไปต่อไม่ได้แล้ว
ไปต่อไม่ได้แหละคือว่าจะไปงานที่แบบต่างจังหวัดด้วยเพราะหน้าแน่นเกิน อันนี้ผมคลายแล้วแคนเซิลเลย งานหมอลำน่าน่าจะไปไม่ได้แล้วอันนี้จะมาสอนเต้นเพลงจีน่านะคะ
ใช่ค่ะ
ปึงปึง
ปึง
ไปค่ะแม่ไปไป
หนึ่งสองสามสี่
เพลง
ห้า หก ห้าหกเจ็ด
ฉันมาทำอะไรที่นี่
แรงอยู่นะ